โอ้ย ครับ สวัสดีครับ มาถึงโกดังเป็นที่เรียบร้อย มาถึงโกดังแล้วครับ โอ้ อ้าว ไปหมดเลย เจ้าร็อกสองสี่ เหลือแต่เครื่อง <laughs> ถอดไปหัวแล้ว หัวไปแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย สายอะไรอะ เบรกมือวะสายเบรกมือ สายเบรกมือ โอ้นู่น สายเบรกมืออยู่นู่น อันนี้สายอะไร สายไม้วะ เหลือแต่เครื่อง อ้าว เจ้ามะนาวกลับมาคืนแล้วเจ้ามะนาว เลย แล้วก็ถอด อันนี้สายอะไรไปกับหัวนี่ น้ำมันด้วยบ่ อ๋อ power สาย power ครับ อู้ ตัวนี้เอาแก๊สตัดเลย เป็น อะไรก็ไม่รู้ เป็นน้ำมันหรือเปล่า ยกไปแล้ว หัวสองสี่ศูนย์ <laughs> เหลือตัวครับ เหลือกระบะ กระบะ นี่ กระบะเนี่ยครับ แจ๋วเลย มาดูมาต่อราคาเอาครับ แปดหมื่น มะนาว เอามะนาวกลับคืนแล้วเนาะมะนาว ถึงโกดัง โกดังเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยว เอาขึ้นมาจอดตรงนี้นะครับ จอดที่เดิมเรา ที่เดิมเราจอดตรงนี้ ปี เซียนนท์ไปไหนอะเซียนนท์ เซียนนท์มาถึงหาย แต่รถยังอยู่ เดี๋ยวเราลาก เครื่องไป ฉีดหม้อน้ำหน่อย ฝุ่นมันจับความร้อนขึ้นเราต้องฉีดหม้อน้ำสักหน่อย ถอดแต่เป็นป้ายทะเบียนไว้ให้ กับอะไรนั่นนะ สวิตช์ สวิตช์อะไรก็ไม่รู้ จี พี เอส ป่ะ อ๋อ จี พี เอส ให้จอดไว้สักพักหนึ่งก่อนครับเดี๋ยวไปฉีดหม้อน้ำครับ ฉีดหม้อน้ำ กระจกแตก กระจกอะไรแตกกระจกข้างวะ กระจกมองข้างนะ โอ้ ยกหัวเศษกระจกแตก เงียบกริบเลย โอ้ย เดี๋ยวผมฉีดหม้อน้ำเสร็จผมก็เอามาจอดผมก็ กลับบ้านนะ ไม่มีใครอยู่ครับ เชนนท์ก็ไม่รู้ไปไหน แล้วนี่อะไรอ๋อ กระปุกพวงมาลัย power อู้ ถอดขนาดนี้แล้วซื้อซีลมาเปลี่ยนเลยนี่ เนาะ สวยงามเลยเนี่ย งัดซื้อซีลมาเปลี่ยนเลย ซีลรั่ว